เช็คทุกคน ทุกคนถ่ายรูปตามสบายเลยนะคะ ขอความร่วมมือไว้บังหน้าบูธเอสนะคะทุกคน
อ๋อ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
บ สวัสดีครับ อะไรนะ อ๋อ คิดถึงเหมือนกันนะคร
ใชั่
บ
คิดถึงแค่ไหนครับ
เท่านี้เลย
อะไรนะครับ
พี่พีทน่ารักจัง
โอ้ จริงหรือเปล่า
ทุกคนน่ารักกว่า
อ่า
น้ำตาวันนี้สลับสีกันนะ
ใช่
ปกติผมจะชอบสีน้ำเงินวันนี้เขาใส่
ใส่สีที่ชอบ
โอ้ไม่ได้มา
อะไรนะครับ
รวมพลนานมาก
ชอบคนหรือชอบชุด
ใช่ไหมใช่ไหม
ชอบคนหรือชอบสี
คิดถึงอ่ะ
อ๋อ
ได้พูดภาษาไทยแล้ว
หมูดิบอีกแล้ว
โอ้ยไม่ได้เจอนานมาก
<laughs> ชอบ
ไม่เสียง
เลยเนาะ
สีสิ
มันอู้ในนี้
ใช่ไหมครับ อืม
ใช่ใช่ไหม
ฮัลโหล
ไป
โอ้ยวันนี้เห็นเสื้อมาเจนต้าเยอะมาก
ไปคนละมุมไปคนละมุมเรามาตรงนี้ดีกว่า
เสื้อสวยนะครับผม
สวัสดีครับ
สินเจ้า
ยังคิดถึงกันไม่ได้ยินเหรอ
อะไรนะ
ต้องไปพูดใกล้ๆหรือเปล่า
เสื้อมันแน่น เขาบอกว่าเขาพูดบอกว่ากล้ามแน่นมาก
ทำไม กำเรากล้ามแน่น
มาใกล้
พอช่วงนี้เราฟิตเนสบ่อย
หิวกันไหม หิวไหม
หิว
จริงเหรอ
ผมคิดเดียววันนี้อยากกินเมนูอะไรดี กินอะไรดีวันนี้
ปิ้งย่าง
มีคนเกิด
ปิ้งย่าง
วันนี้ไหมครับผม
วันนี้มาเคคอนไงปิ้งย่างเกาหลี
มีใครเป็นคนเกิดวันนี้ไหม
อ่า
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
นี่หรอ
น่าสนใจ
เดือนนี้
บุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีครับทุกคน
ละกันก็
ใช่
Happy Birthday นะครับผมขอให้มี ความสุขมากๆนะครับ
Happy Birthday นะครั บ
Happy Birthday นะคร
สุขภาพแข็งแรงนะคัรับ
บ
ผมก็เกิดนะ เกิดเดือนนี้เหรอ เกิดอยากจะรักทุกคนนะครับว้า
เขาบอกเขาเกิดด้วย
อ้าวไม่ได้รักอยู่แล้วเหรอเฮ้
ฮะ
อยู่แล้ว
ย
Happy Birthday เหมือนกัน Happy Birthday นะฟอร์ด
ไม่ เขา
ฮะ
พี่อื่น
รักเลยเหรอ
Happy Birthday
อ๋อ
จริงหรือเปล่าให้แม่มาขอดี
เฮ้ย
ยอกเราเล่นนะครับ
สมมติให้ ถ้าเกิดทุกคนให้ทุกคนร้องเพลงวันเกิดให้โนอึล
สินสอดเท่าไหร่ สินสอดไม่เท่าไหร่นะมีแค่ใจก็พอแล้ว
มันจะดังไหมเอามันจะดังไหม สมมติให้ทุกคนในนี้ร้องเพลงวันเกิดให้โนอึล
สมมติ โอเค สมมติ
แต่ร้องแบบเบาๆทุกคนแบบเบา
ห้าเลยเหรอ
ลองแบบประมาณเลเวล5ครับ ลองเลเวล5ได้ไหมร้องวันเกิดให้โนอึลได้ไหมครับ อ่ะมาพร้อม3 4 Happy birthday
ๆ to you หายไปตรงกลาง
Happy birthday to you
Happy Happy birthday to you
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการ Happy Birthday ล่วงหน้านะครับผม
อาเรนอูริโนริ ดีใจเนาะได้เจอกันอีกใช่
ใช่เพราะเราบินกันไม่หยุดเลยครับ
ใช่ครับ
คิดถึงมาก
คิดถึง
คิดถึงมาก
สวัสดีฝั่งนู้นด้วยนะครับ
ครับ คิดถึงทุกคนสิ
ขา
หมุนหมุนหมุน
หมุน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 
หมุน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 
ผิดฝั่ง
สวัสดีคร
บัอสเป็นฝุ่นหรือเปล่าแพ้มาก
บ
จริงเหรอ
จริงๆแล้วอะชุดเราสองคนเหมือนไอ้นี่อยู่นะ
พี่นนท์หล่อมาก อ่
สวัสดีครับ
ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้
ชุดเราตอนนี้ดีอยู่นะฟอร์ด
เจอทุกคนเลยใช่ไหม
น้ำเงินแดงอ่ะ
คิดถึงใช่ไหม
ไหนลองวิ่งวนๆกัน
วีวอ
อะไรนะครับ ไม่เหนื่อยครับ
ไม่คือบอกว่าชุดวันนี้มาในทีมไซเรนกัน4
คิดถึงไหมครับ
คน
อะไรนะ เบฟหา
อะไรนะครับ
เบฟ
แพ้
แผลหายดีหรือ
คิดถึงเหรอมาพูด
ใกล้
ยัง
ใกล้ๆ
ๆช้ำๆนิดหน่อย
นิด
เฮ้ยปากหวานนะเนี่ย
นิดเดียวเองทุกคน
อ่ะ
เจ็บไหม
ไม่ ไม่มีอะไรมีค่า เท่าค่าความรักจากเธอครับขอบคุณครับ
สาธุ ขอให้น้องภูโตโตไวๆ
เออ
มีพยูน
ชื่ออะไรชื่ออะไร ทุกคนชื่อมันคล้ายๆกันพยูนภูโต สองพยางค์เหมือนกันครับ
เอ็ม อ๋อน้องเอ็ม บีเอ็มน้องบีเอ็มสวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหมครับวันนี้เหนื่อยหรือเปล่าใครมารอตั้งแต่เช้าบ้างเนี่ย
เด็กๆผมแดงเลย
ไหน
มีใครมารอตั้งแต่เช้าบ้างเนี่ยโอ้ยเหนื่อยแย่เลย
น้องป๊าป๊า
วันนี้อากาศร้อนไหมทุกคนจริงเหรอ เพื่อเธอเราก็ทำได้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมเป่าให้ หลังเสาเห็นไหมอ่ะ
หลังสามไม่เห็นเหรอ
หลังเสาไม่เห็นใช่ไหมเห็นไหม
ผีเสื้อ ไปดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม
ขอ3 ตัวตรง
สามตัวตรง
เฮ้ย
774ครับ
เฮ้ย
ทำไม 774
อะไรนะไปฝั่งนู้นเขาใบ้อะไรกันนะ
ถามตัวตรง
ทุกคนลองดูครับ774
250
ต้องทวงบัลลังก์เจ้าพ่อแล้วใช่ปะ
อุ้ยงั้นเราลองคนนี้ตรงฟังด้วย
ไหนไปฝันมาหรือยังคนเนี้ย
3 ตัวตรงไหน
สามตัวตรง
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ
29 29
19 อีก2 วัน ขอกลับไปฝันก่อนได้ไหม ไม่ได้เหรอให้บอกเลยเหรอ
มาจด
อ่ะไม่เอาก่อนเลย
ไม่พี่พูดไปแล้ว
<laughs>
774
774 บอกไปแล้ว
โอ้ยจะ
ของพี่250
ยากละ
อะไรนะครับ
ของผมไม่นี่แล้วกัน
ขอรางวัลที่หนึ่งได้ไหมครับ
ลองเอามาบวกกันดูครับ
ของผม19แล้วกัน
ที่หนึ่งอ่ะไม่ได้แต่พวกผมสี่คนแทนได้ไหม
19
06 แล้วกันครับผม
19 แล้วกัน
19
ยังไงนะ
19 19
19
06 19เอาละทุกคนกระจายความเสี่ยงนะครับ
การลงทุนมีความเสี่ยงครับทุกคน
อะไรนะ ไม่น่าได้นะ
ไม่เหนื่อยเลย ทุกคนเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
เหนื่อย
อ๋อ
เอาส่งกำลังใจไป
มานั่งพักในใจได้นะครับ
ส่งกำลังใจส่งกำลังใจหน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม
นี่เราลองเล่นมุกนี้ไหมที่เราไปเล่นโตเกียวอ่ะที่เป่าลมอ่ะ
อ๋อ
ยังไงนะ
มุกเป่าลมอ่ะ
เป่าลม
ลองเอามุกเป่าลมไหมมีใครได้ทันดูไหมครับมุกเป่าลม
ไม่ทุกคนไม่ได้ทันดู
อ่ะ example
example
ที่แบบลมพัดอ่ะ
อ๋อ คือเวลาลมพัดมันจะมีฝุ่นใช่ไหมพอโดนตาปุ๊บมันจะแบบเข้า
เอ้ยเราเล่นเหมือนที่นู่นเลยไหม
เนี่ยเราอยากรู้ไงว่า
เราเล่นเหมือนที่นู่นเลยไหม
ใช่เอาไหม
อ่ะ
แต่เราต้องมี example ก่อน
ต้องมี example ก่อนเดี๋ยวพี่จะให้ฟอร์ดอะ ให้ดูพี่พีทว่าเอ๊ะอะไรเข้าตา
อะไรเข้าตา
โอเคไหมเดี๋ยวพี่สองคนเป็นฝุ่น
เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น role play กันครับ
role play กัน
เป็น role play กันตรงนี้เลย
เป็นฝุ่น
ฝุ่น
ทำไมช่วงนี้ลมแรงจังเลยอะพี่พาย
PM
ลม
และฝุ่นก็เข้าตาปุ๊บ
อุ้ย โอ้ย พี่พายอะไรเข้าตาไม่รู้
ความรักหรือเปล่า
ไม่ใช่ พี่พายข้างนี้ข้างนี้
อ๋อ
ในขณะที่
โอเคโอเคเป็นแบบออเดิร์ฟซึ่งเราจะเล่นกับทุกคน
ออเดิร์ฟ
อ่า
ซึ่งทุกคนต้องรับ react เหมือนน้องสกายเมื่อกี้
อุ้ย
สมมติเราปาไปโป๊ะทุกคนโอ๊ย
อุ้ย อ่ะ
ทุกคนต้องแบบ
โอเคนะ
แสบตาพร้อมกัน
เฮ้ย
โอเคไหมโอเคไหม
เฮ้ย
วันนี้จะให้ทุกคนรับบทเป็นน้องสกาย
ใช่
เฮ้ย
เป็นน้องสกาย
โอเค
มาบอสเริ่ม
three
อ้าว
ชู
one อ้าวทุกคนต้องแสบตาสิ
ไม่เข้าตาแล้วเหรอโอเค
อ๋อ งั้นยิงด้วยฝุ่นไม่ได้ต้องยิงด้วยความรักอย่างเดียวแล้วปัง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 
เออ
โอ้
จ๋า
โอ้ย
ทางนี้หน่อย
ขอให้มีความสุขมากๆครับ
ใช่ไหมสวัสดีครับ
ทุกๆคนเลยนะครับผมขอให้มีความสุขมาก
ครับ โอ้ยขอบคุณครับคิดถึงอ่ะ
ๆอะไรนะครับ
โอ้ย
ยังเลยอ่ะ
ชอตตี้ก็
ไม่เหนื่อยครับสนุก
เขาคิดถึงแกนะ
หรอน่าเหนื่อยหรอ
เขาคิดถึงแกเหมือนกัน
มาทำให้หายเหนื่อยหน่อยสิ
ครับ
ขอกำลังใจหน่อยจะเปิดเทอมแล้ว
อ่า
สู้ๆนะคะเปิดเทอมไปก็ขอให้เจอเพื่อนดีๆเจอแต่คุณครูใจดีใจดีนะแล้วก็ขอให้สอบผ่านทุกวิชาเลย
สู้ๆนะฮะ
แล้วก็ขอให้การบ้านน้อยๆสาธุ
สวัสดีค่ะ
สาธุ
สวัสดีข้างหลังอีกรอบด้วยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดอยากได้กำลังใจอีกอ่ะก็บอกได้นะ
ขออะไรนะครับ อะไรรูปหนึ่งนะ หา จริงๆเขาถ่ายไว้เยอะนะ
9บวก 1ได้เท่าไหร่9บวก1ได้10
รูปอื่น
ทำไมอะครับ
มันแรงเกินไปอะดิ
โอ้ยหล่อไม่ไปไหนหรอกหล่อก็อยู่ตรงนี้แหละ
ฟอร์ด 9บวก1ได้เท่าไหร่
จะให้ไปไหนล่ะ
ไม่ใช่
ทุกคนน่ารักขนาดนี้ก็ไปไหนไม่ได้แล้ว
ได้ 1 เพราะว่า พอเจอฟอร์ดอะพี่จะเสียศูนย์ไปเลย
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น
ให้เล่นกับเขาไหม
ไปบอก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 
อ่ะ
เล่นไม่ได้เหรอโอเคเอาไม่เล่น
ไม่บอก
ถามปืนว่า9 บวก
ว่า
1ได้เท่าไหร่
9 บวก 1ได้เท่าไหร่
10
อ่ะแล้วถามต่อว่าไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้หนึ่ง
ไม่ใช่ได้หนึ่ง
9 บวก 1ทำไมได้1
เพราะว่าเวลาเจออึนเนี่ยเสียศูนย์กันหมดเลย
<laughs> เพราะว่าเวลาเจออึนเนี่ย เสียศูนย์ไปหมดเลย <laughs>
มุกแบบส่งต่อนะ5 บาท10 บาท
เราก็เล่น
อ๋อโอเค
เยี่ยมเยี่ยมยอด
เยี่ยมครับ
โอเค
อ๋อสลับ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 
เฮ้ยไม่ด้วยไม่ด้วยไม่ด้วย
ครับคิดถึงใช่ไหม
กลับมาที่เดิม
คิดถึงเหมือนกันครับ
กลับมาแล้วครับ
ไม่ได้เจอนานมากเลยเนาะ เหนื่อยไหม
กลับกันยังไงเนี่ยวันเนี้ย
อะไรนะครับ
เอารถขับรถมาเหรอครับ
ขับรถมาค่ะ
หรอ
ขับรถมา
ขออันนี้คือ
รถเมล์
อะไรนะครับ
อ๋อเดือนนึง
อะไรนะครับ
อ่า
เดินมา
คิดถึง
คุณพระ
มีความสุข
อะไรนะ
ดีใจที่เราได้กลับมา
กลับด้วยได้ไหม
ได้
เจอกัน
อ้าวเดี๋ยวหลังจากนี้ขึ้นรถด้วยกันเลยนะครับ
See you.
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
บอกแล้วนะ
ไปด้วย
ไปด้วยกันเหรอ
ได้
ขับรถมานี่
ขอให้น้องวันเพ็ญเติบโต
จอดไปนี่ได้
ดีๆแข็งแรง
ครับ
ให้เขาทำน่ารักกว่า
อะไรนะครับ จริงเหรอชอบไหมจะได้ใส่บ่อยๆ
โคตรคิดถึงเลย โคตรคิดถึงเหมือนกันเลยจริง
โอเค
ผมแม่งโคตรคิดถึงทุกคนเลย
สวยแล้วเนี่ยพี่ย่างมาแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาหากันนะ
ครับว่า ไง ไม่มีอะไรเอามือพาดเฉย
เป็นไง1 เดือนที่เราไม่ได้เจอกันทำงานเหนื่อยไหม เรียนเหนื่อยไหม
ได้เหนื่อยไหม
และนับวันที่รอเจอกันเหนื่อยไหม
สวัสดีค่ะ
สรุปเหนื่อยหรือไม่เหนื่อย
แล้วตอนนี้หายเหนื่อยยัง
ครับสวัสดีครับ รับไม่ได้แน่เลยใช่ไหมนะ รับไม่ได้ครับไม่เป็นไรแต่ฝากพี่อาร์นะครับ ครับ
สวัสดีคร
ทำหน้าพี่ทอนเหรัอ
บ
อะไรนะ
จะหายาแสบมาอ๋อผมจับเหรอ
เออ จำได้ไหมจำได้ไหม
จ่ายเหรอฮะ
จำได้เปล่า If you touch me อ่ะ
อ่า เฮ้ย
เปเท่าไหร่
จำได้สิฮะ
เปเท่าไหร่ If you touch him อ่ะ
If you touch him
You have to
เท่าไหร่ดีครับ ถ้าไม่จ่ายด้วยเงินจ่ายเป็นอย่างอื่นได้ปะ
เย็นนี้กินอะไรดี
ว้า
ใจเป็นไรใจเป็นไร เออไม่อยากเลยละ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่นะครับเย็นนี้เนี่ย
เขาบอกว่า if you touch him
If you touch him
ใครพูดของกินหิวหิวเลยเนี่ย
you pay
20
20 บาท
กินไปตอนเที่ยงแล้วครับผม
สวัสดีครับ
แต่ตอนนี้หิวแล้วช่วงนี้หิวบ่อยมากเลยอ่ะ
ครับ ยังไม่ได้กินเลย
หิวหิว
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ฮะ
เดี๋ยวมันเป็นเตรียมเปลี่ยนอะไรไม่รู้
ไม่ไงก็เขาถามไงว่าแบบเออ
เออ
มีแก้มหรือยังอะไรเงี้ย
จะแหวกอะไรขนาดนั้นแหวกทุกวันเลยมันบอก
ไม่ก็ดูเฉยๆเองดูข้างหลังก็ได้
ไหนดูอะไรขอดูด้วยดิ มีอะไรให้ดู
หู หู
ไม่หูสร้อยสวย
อ่า สร้อยเหรอ
จะพูดได้ไหมวะ
เปิดเลย แค่เสื้อตัวนอกใช่ไหมครับ อ่า
ได้นะ
ร้อนๆจะไม่ดีนะทุกคน
อ๋อ
ร้อนใช่ไหม
มีอยู่
ครับ
เออร้อนไหม
ร้อนครับร้อน
ร้อนไหม
ร้อนไหม
ฮะ
ร้อนไหม
แอร์เปิดอยู่
ฟอร์ดร้อนไหมฟอร์ดอะ ร้อนหรือเปล่า
ร้อนไหม
ร้อน
ไม่ร้อนหรอก
หวงเหรอ ร้อนไหม
ร้อนร้อนยังไงไม่รู้
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
อ๋อดีแล้ว
ร้อนไหม งั้นเป็นแฟนให้เอาป่ะ
ทุกคนครับ
จริงเหรอ
Emergency แล้ว
Emergency แล้วโอ้ และ
แล้ว
และ
แป๊บหนึ่ง
พี่เชอร์โดนไล่เหรอ เดี๋ยวเราต้องกลับนะครับพรุ่งนี้เราตื่นเช้ามากเลยเพราะเราต้อง
เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีไปถ่าย อุ๊บ
ใช่ ถ่ายไม่บอกหรอก
ไปถ่าย
ถ่ายอะไร
โอเคครับผม
ถ่ายอะไรไม่รู้ใช้เวลา12 ชั่วโมง
ครับผม
ถ่ายรูปด้วยกันนะครับทุกคนมา
ถ่ายรูปกันดีกว่า
เป็นคลิปก่อนนะเป็นคลิปนะครับ
โอเค ระวัง
นี่
เดี๋ยวเฝ้ากะ
ครับผม
เดี๋ยวเฝ้ากะ อ๋อ ไม่มี
ใส่แล้วสวยนะใส่แล้วสวยทุกคนเลย ใส่แล้วสวยทุกคนเลยทุกคนขอบคุณมาก
โอเคโอเคพร้อมไหมพร้อมไหม
งับ
โอเคโอเค พร้อมนะคะเราถ่ายคลิปก่อนนะคะ เอาละนะหนึ่งสองสาม
โบกมือหน่อยเร็วคนน่ารัก
บอกใหญ่เลย
รูปไหมเอารูปไหม
อะไรนะลูก
เล่นวายอ่ะ
เล่นวาย จะได้สักสองแชะตรงนี้
ครับผม
เนาะ เนาะเพื่อนกระเถิบเพื่อนกระเถิบ
ถ้าจะไปป้าขวาสักนิดนึง โอเค
โอเคโอเค เอาละ หนึ่งสองสาม อีกทีนะคะหนึ่งสองสาม
ฝั่งนี้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อยค่ะ
คิดถึงอยู่เลยอ่ะ
มองนู่นล่ะ มองนู่น มองนี่มองนี่
ไม่อยากกลับเหมือนกัน
มองนี่นะ มองนี่ล่ะ อ่าตาตา แป๊บหนึ่งครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อายัง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อย
เย้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับทุกคนวันนี้
อ่ะ
ไม่ เมื่อกี้เนี้ยทุกคนบอกว่าขอเวลาเพิ่ม
เอากำลังใจกลับไปนะครับไปทำงานสู้ๆนะครับผมขอบคุณมากๆที่มาหากัน
ใช่ ใช่ ขอบคุณทุกคน
ไม่
วันนี้
เลยนะครับผม
พี่ขอเวลามาให้เมื่อกี้นี้
ขอ เราได้เวลาอีกนิดจนกว่า
เวลา
เพราะว่าเมื่อกี้ทุกคนบอกว่าขอเวลาเราก็เลยจะอยู่ต่ออีกแป๊บหนึ่ง
น้องจะมา
ลาหน่อยกันนะครับ
โอเค
เยี่ยม
โอเค
เจ๊งเจ๋วเจ๊งเจ๋ว เจ๊งเจ๋ว
อยู่ฝั่งนี้บ้างแล้วกัน
สวยครับกลับบ้านปลอดภัยนะครับทุกคนกลับบ้านปลอดภัยนะ บ๊ายบาย
ไม่นะชัดเลยเหรอ
กลับบ้านปลอดภัยนะครับทุกคนสวัสดีครับ
อ๋อเออ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
กลับบ้านปลอดภัยนะสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนนะครับจุ๊บ
กลับบ้านปลอดภัยครับ
ขอบคุณนะครับไว้เจอกันนะ
สวัสดีครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ
สวย มาก ขอบคุณนะครับ
กลับบ้านปลอดภัยนะครับทุกคนบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครัับ
สวัสดีคร บ กลับบ้านปลอดภัยนะทุกคนสวัสดีครับ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะบ๊ายบายขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่
กลับบ้านดีๆนะบ๊ายบาย
ชุดนักมวยเหรอ ชุดนักมวยไม่ใส่เสื้อสิ
กลับบ้านดีๆนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับ หรือไม่ก็คืนนี้ไว้เจอกันในฝันก็ได้นะ เห็นปะ บ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน
เจอกันที่ตังนะคร
ดูแลสุขัภาพด้วยนะ
บ
บ๊ายบายครับผม ครับ บ๊ายบาย